สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองสานีป่า อีกรอบสองพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปตรวจสอบว่าเขาเจ้าได้ได้ปลาอยู่บ่ เซลเซลนี่ อืมพี่น้อง นี่นะนี่มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆท่านี่นะ พี่แถวนี้โอ้ยไปนั่งเก็บเอานี่ได้หลาย พี่น้องอันนี้สิเป็น ผู้ โหต้องงื้อขึ้นแบบนั้นบ่ อันนี้สิเป็นปู่น้องอเนยพี่น้องเอ้ย ปู่น้องอเนยคนนี้ <coughs> อืม ปู่น้องอเนยมานอย่าบ่ มานอย่าบ่ตาดอง <laughs> ปู่น้องอเนยปู่น้องอเนยบ่มานพี่น้องเอ้ยได้ปลาขอน้อยตัวเดียวแล้วว่ะ อืม ปลาขอน้อยตัวเดียวแล้วว่ะบ่มานแล้วว่ะ อืม คนสอนแหย่งกับมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> คนสอนแหย่งนะมานพี่น้อง บุ้มระวังเปียกเด้อมันหนาวได้ ปลาเขาปลาคอ อ่ะแล้วก็ได้ปลาคออีกแล้วเด้อพี่น้อง บรรยากาศในหนองน้ำพี่น้องต่างคนต่างได้ปลานั่นก็มีอยู่ได้พี่น้องต่างคนต่างได้ปลาแซวๆอยู่ มานถือว่ามานนะมื้อนี้ มานแซวๆพี่น้องเอ้ยพอ นี่ยายจืดแล่นแล้วพอ ยายจืดแล่นไปหาหลานหลานน่ะสอนไปฝั่งนั้นสอนไปฝั่งนี้น้องกิกกี้น้องกิกกี้น่ะแล่นสอนย่านแต่บ่ได้พี่น้อง <coughs> แม่ใหญ่ก็แล่นตามคันน้องนี่ อืมแต่พี่น้องผู้เซลเซลตำนองน้ำ มีแต่ผู้มันหมานนะพี่น้อง โอ้ อืมแต่พี่น้อง แต่ละคนกับมาอยู่ได้อพี่น้องแน่ อืมผู้จีก็มีพุ่นน่ะพี่น้อง ป้าพี่น้องเทิงขี้เหงื่อขี้หยังแม่แม่ยายจืด ได้เต็มกระตาขี้เหงื่อ
สบายดีพี่น้องจักได้หยังแท้
<laughs> ได้แต่ขี้เหงื่อเห็นคนอื่นคือเก็บเอาแต่กุ้งกับปลา แต่ห้องกระตาแม่ยายจืดนี่เก็บเอาขี้เหงื่อนำพี่น้องจะเต็มตาเลยโพดโพ
ยังสิเศร้าอยู่โยผ้าแห้งลายจับท่านหมู่
อ่าแต่พี่น้องแม่ลูกสามเก็บกันว่าสั่นเลย โหน้องกิ๊กกี้ก็ไว้อีหลีป้าตัวเก็บซอยกันลูกหลานเก็บซอยกัน เก็บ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  อืมฮึ พากันเลี้ยวบางหน้าเลี้ยวหน้ามาดูค่ะ เก็บแล้วเลี้ยวหน้ามาดู เลี้ยวหน้ามาเออ โอ้เก็บว่าสั่นพี่น้อง <coughs> ป้าหมานอยู่ได้เนาะน้องกิ๊กกี้หมานได้พี่น้องเอ้ยมึงแน่ สุเพิ่นได้บักหลายหนึ่ง พูดแม่ลูกสามเพิ่นกะผ้าว่าสั่นพี่น้องเอ้ย ย่ำบ่ทันเนาะ <laughs> ย่ำบ่ทันเขาเจ้าพุ่นนะแม่นคนสอนก็หลายหลายพี่น้อง โอ้ โพ มาจนเต็มกระตาลานสาวว่ะ <coughs> อืม
เอานิ้วนิ้วนี่อย่าเหยียบโอ้ย
<laughs> โพด โพด เอากระต่ายเนี่ยมา อืมฮึพี่น้องเก็บแบบนี้เลยแม่ใหญ่เฮา ใหญ่จืดเฮา อืมคนเมื่อเรียกอยู่เฮือนมันบ่แม่ อืมพี่น้อง ฮะ ไผ
นี่ค่ะอีแกง
เอออีแก้มน่ะลงขี้ต้มน่ะได้อีแก้มน่ะ เฮ้ยมึงสิไปไส มันสิไปไส มันสิ โอ้ยมากับปุกมาใส่ลูกปลา อืม
น้ำโออิชิได้แม่
ดูเสือคอเสือพวก คอเสือตั้ง
โอ้ยมึงก็สอนไปพุ่นก็ได้กิ๊ก จังสิบ่เสียเวลา
แม่บักหมูคือมาแม่หมูคือมาพี่ป้าป้า
<laughs>
แม่บักบักหมูคือมาแน่ ตาก็ฉลาด หมูคือมาพี่ แม่บักหมูบักหมูคือมา
ระวังเพิ่นจับเด้อระวังเพิ่นจับเด้อคนละลายนี่ขึ้นมาขึ้นมาไว้ย่านแขนะขึ้นมาพี่ ขึ้นมา พูดแม่ยายจื้นเฮาก็มานั่งเลือกพี่น้อง
เลือกออกเพราะมันบางจังหน่อย
นั่งเลือก แม่นเลือกเอาเพราะมันบางจังหน่อยพุ่นน่ะ <coughs>
หอยก็เอาเด้อลูกเด้อ
หาเอาหอยหั่นแหละ
อืมหาเอาหอยนั่นแหละว่าซั่น
เขาเหยียบเขาก็เอาแง่
เออใช้น้องเจ้าเด้ออีนาง
โอ้ยเทิงคันพายพอ
มาแต่สอนแล้วน้องไปลงเนาะน้ำตายแล้ว
ไปไปไปเบิ่งน่ะ
แล้วซ้ายแล้วครัวแล้วซ้ายแล้วครัวอยู่สิสอนน่ะ
อื้อ แก้มบุ๋มพี่น้องโผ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 
โอ้ย
<laughs> ปลาก็คือได้ตัวใหญ่แท้แม่ ปลาปลาคอใหญ่พี่น้องมาเบิ่งอ่ะนั่นๆๆพุ่นน่ะนะ นั่นน่ะ น่ะได้ตัวใหญ่อีหลีได้แม่ นี่นี่พูดกำลังสิย่างขึ้นให้อุ้มแหย่างขึ้นนี่ ปลาเราเอาแหละพันๆเลยออกบ่ได้เลยพ่อสิไปเบิ่งใหญ่ ปลา พี่น้อง พัง ฮะ แล้วเกี่ยวขึ้นมาแล้วนอนอึ้งลึงอยู่
โซ่โซ่โซ่
<laughs> ว้าตัวใหญ่อีหลีหรอ เราเป็นคนที่โชคดีที่สุดโอ้ย สนุดถืออะไร แม่น้องแก้มบุ๋มถือดีๆนะไปหาตึกให้รับมาได้นะ
เอาสิโซ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอันนี้คือปลาคอใหญ่พี่น้อง
ว้าอาจับตั้งขึ้นด้วยค่ะ อู้ เอาใส่นี่เอาใส่น้ำลูกแล้วนี่
โอ้โอ้ไปได้แล้วบ่ไปได้แล้วบ่
<laughs> นี่ โอ๊ย
โอ้ยข่อยตกใจได้ข่อยก็มันเป็นโทษเจ้า
<laughs> มาดไว้บังคับ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้า
ได้แล้วบ่
ติ๊ทู
โคตรมานเลย
คนที่มานลีหล่อ
เอาไปถามมันสิตายไปถามไว้แม่
อ่าพี่น้อง ปาโต โหผู้ปลาก็บางใหญ่แล้วสิเก็บเบิดอันนี้นะพี่พี่มาเก็บทางนี้เลย
แม่สอนแล้วคุณแล้วบ่เบิดก็แก้มไปไว้ลูก
เก็บเก็บเก็บ นี่นี่มันเต้นมาทางหลังเบิดเลยร้อยนี่น้อย นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ นี่นี่นี่ อืม ถ้าได้บ่ อืมพี่น้องพอ กองเต็มอยู่พี่น้อง นี่ มาแกะขึ้นมาเลยแกะขึ้นมาเลย ปาด คือบ่ล่างก่อนแน่ อู้ บ่ล่างอีกบ่ล่างก็ยาวว่ะซะ <laughs>
อ่าอย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดจังซั่นกิ๊ก
อ่าหลานสาวว่าโจมออกก่อน มีการว่าโจมออกก่อนน้องกิกกี้
โอ้ยชอบเลยเนาะก็ไปนั่งซื่อๆเนาะ
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี กระต่าเลย
โอ้ย ลงไว้ก่อน